ครับวันนี้มาเจอกับอาจารย์รอมนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อนักศึกษายังไม่รู้จักชื่ออาจารย์นะโอเคอาจารย์ชื่ออาจารย์วรรณานะครับ ขุนนาสำหรับในรายวิชาหรือว่าในรายสัปดาห์นี้เป็นวิคที่สิบนะครับ จะมาเจอในส่วนของการสร้างความคุ้นเคยของกีฬาเทเบิลเทนนิสนะครับนี่นะครับ สร้างความคุ้นเคยกับอะไรบ้าง หนึ่ง ไม้ครับ สอง ลูกนะครับ สาม นี่โต๊ะปิงปองนะครับ โอเคสำหรับการสร้างความคุ้นเคยนะครับ สิ่งสำคัญคือ ทุกชนิดกีฬาเนี่ย ถ้าเราไม่รู้จัก การสร้างความคุ้นเคยก่อน ก็จะเล่นในส่วนของทักษะยาก สิ่งสำคัญของการ สร้างความคุ้นเคย เราต้องเริ่มจาก ง่ายไปหายากนะครับสำหรับวันนี้แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะสร้างความคุ้นเคยกับลูกปิงปองก่อนนะครับ เดี๋ยวไม้เดี๋ยววางก่อน โอเคสำหรับลูกปิงปองนะครับ นี่ดูนะครับที่อาจารย์ชนิตาได้สอนไว้ใน part ที่แปดนะครับ มันจะมีลูกสีขาวสีส้มนะครับ นี่ยี่ห้อของมันนะครับนี่ โอเคนะครับหนึ่งรูปแบบที่หนึ่งนะครับ การสร้าง ความคุ้นเคยกับลูกปิงปองหนึ่งให้เราโยนขึ้นนะครับนี่ให้เราโยนจากทางด้านที่เราถนัดก่อนนะครับ โยนระดับอ่าศีรษะนะครับโอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะโอเค หลังจากที่เราได้แล้วนะครับ ทางที่เราถนัดแล้ว เดี๋ยวสลับไปทางด้านซ้ายโอเคนะครับ เดี๋ยวทางด้านซ้ายให้เราโยนไปในแนวดิ่งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะโอเค หลังจากที่เราฝึกเสร็จแล้วในส่วนของอ่าการโยนบอล หลังจากนั้นเรามาฝึกในส่วนของรูปแบบที่สองโอเค ให้เราโยนสลับขวาซ้ายซ้ายขวานะครับโอเคมาดูกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคนะครับ ในรูปแบบที่สองก็ประมาณนี้ แล้วก็สมมุติ ในรูปแบบที่สามเดี๋ยวเราจะฝึก เพราะอาจารย์คิดว่าทางบ้านของนักศึกษาอาจจะไม่มีโต๊ะในการทำการฝึกซ้อมในการสร้างความคุ้นเคย อาจารย์จะโยนบอลลงสู่พื้นนะครับ ให้เราเริ่มจาก ทางด้านขวาไปยังด้านซ้าย ให้มือขวาโยน มือซ้ายรับ โอเค มาดูกันนะครับ นี่ สลับนะครับ นี่ อันนี้เราสร้างความคุ้นเคยกับลูกก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคสำหรับการสร้างความคุ้นเคยกับลูกแล้วนะครับ เดี๋ยวสามรูปแบบในส่วนของการสร้างความคุ้นเคยกับลูก หลังจากนั้นเรามาสร้างความคุ้นเคยกับไม้ปิงปองนะครับ อันนี้ไม้ปิงปอง อาจารย์แนะนำให้ อ่าจับไม้ปิงปองแบบ ที่นักศึกษาถนัดหรือ มีกี่รูปแบบแบบ shake hand แบบไม้จีนแบบญี่ปุ่นนะครับ แต่ ในปัจจุบันหรือว่าที่นักกีฬาเขาเล่นกันส่วนมากเขาจะใช้แบบ shake hand นะครับประมาณนี้นะครับแบบ shake hand นะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่าเป็นแบบไหนรูปแบบที่สี่นะครับ จับไม้ปิงปองขนานกับพื้นนะครับให้เรายืน ให้เราวางลูกปิงปองอยู่บนไม้ปิงปองให้นิ่งนะครับนี่ประมาณนี้นะครับให้เรานับเป็นเป็นวิก็ได้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเค ถ้าคิดว่าได้แล้วนะครับโอเคหลังจากนั้นให้เราฝึกในรูปแบบที่ ห้า ให้เราวางลูกปิงปอง กลางหน้าไม้ให้เราสลับซ้ายขวาซ้ายขวานะครับซ้ายขวาหรือว่าขึ้นลงนะครับในแบบนี้นะครับโอเค โอเคนะครับหลังจากนั้นแล้วรูปแบบที่หก ให้เรา วางไม้สี่สิบห้าองศานะครับ ลูกอยู่ทางด้านซ้ายนะครับให้เราโยน นี่นะครับโยนแล้วรับนะครับให้เราตีบอลนะครับ ตีบอลโดนหน้าไม้แล้วก็ตีเข้ามาให้มือรับนะครับใครถนัดมือขวา มือขวาจับไม้มือซ้ายโยนบอล โอเคประมาณนี้นะครับในส่วนของการสร้างความคุ้นเคยกับลูกปิงปองนะครับ โอเคหลังจากรูปแบบทั้งหมดหกรูปแบบแล้วนะครับในส่วนของการสร้างความคุ้นเคยนะครับ หกแบบที่เราได้ฝึกมาแล้วนะครับ ทุกอย่างนี้มันอยู่ที่เราฝึกปฏิบัติแล้วก็นำไปใช้นะครับเพื่อขึ้น ไปสู่ทักษะอื่นๆนะครับในส่วนของทักษะการ สร้างความคุ้นเคยกับลูกหรือกับไม้ปิงปองหรือว่าโต๊ะปิงปองนะครับ โอเคนะครับสำหรับในส่วนของการสร้างความคุ้นเคยนี้ น่าจะ ไม่มีปัญหานะครับหวังว่านักศึกษาคงจะปฏิบัติได้อย่างถูกต้องแล้วก็เพื่อนำไปใช้ในทักษะขั้นต่อไปนะครับโอเคค่ะสวัสดีค่ะ